สวัสดี มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เรื่อง สามทับห้า สาธิตปัตตานีนะครับ เรื่อง ความน่าจะเป็น ข้อสอบสาธิตเป็นข้อสอบเฉพาะตัวนะ เหมือนที่บอกอะนะครับ ใครจะสอบสาธิตได้โดยไม่เคยผ่านการทำข้อสอบเขามาก่อนเนี่ย โอ้โหโอกาสลำบากฮะ เพราะว่ามันจะมีโจทย์เฉพาะตัวนี้สูง โดยเฉพาะบทนี้ฮะ สมการสื่อพหุนามเนี่ยลูกเรียนในอนาคตลูกจะรู้เลยว่าใครไม่ทำมาก่อนนี่โอ้โห ขาดทุนยับนะฮะ โอเคเนาะ นะครับ วันนี้มีเด็กป สี่ ถามพี่แป๊กว่า แป๊ก เงินกับสมองแป๊กเลือกอะไร ไอเราก็ตอบแบบ คนแบบมีความรู้นะ ก็ต้องเลือกสมองถูกไหม บอกว่าว่าแล้วมองหน้าพี่แป๊กบอกว่าแล้วแป๊กต้องเลือกสมอง ถามทำไมอ่ะ อ้าวพี่แป๊กก็ต้องเลือกสิ่งที่แป๊กไม่มีอะดิ เงี้ยว <laughs> แล้วมันก็เดินไปเลยเว้ย <laughs> ทิ้งทิ้งเอาไว้กับความงง เฮ้ยมันด่ากูนี่ว่า เออ ตลกดี อ่ะ ต่อไปครับมาดูความน่าจะเป็น กันต่อนะ ความน่าจะเป็นคือเรื่องของการนับนะครับ นับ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 ให้ครบเป็นหลัก นะ วันนี้เปิดมาหน้า หน้า นะ วันนี้นี่โจทย์ไม่เยอะแต่ได้ความรู้เยอะมากเลย นะครับ คลิปนี้ตั้งใจฟังให้ดีหน่อย มัน มันได้ความรู้มากเลยคลิปนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เปิดมาหน้า บางคน บางคนบอกกูรอนานแล้วเนี่ย เปิดหน้ายี่สิบหกครับ หน้ายี่สิบหก อ่ะ ดูทีละประเด็นก่อนเลยครับ โอ้โห บางคนบอกมาแป๊บเดียวเต็มหน้ากระดาษแล้วใจเย็นๆครับ ถ้าไม่อยากเห็นว่ามันเยอะง่ายนิดเดียวครับ เอากระดาษปิดก่อนก็น้อยแล้วครับ ดูหน้ายี่สิบหกครับ เป็นข้อสอบมหิดลปีห้าสามนะครับ เรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยคือการนับในสิ่งที่เขาต้องการให้ครบว่ามีเท่าไหร่จากทั้งหมด นี่คือหลักใหญ่ๆนะครับ ทีนี้ ข้อนี้นะครับ มันนับลำบากถ้าไม่มีความรู้พิเศษ ซึ่งความรู้พิเศษจะอยู่ในม ห้า ซึ่งไม่ยากเลยนะครับ มันอยู่ม ห้า ก็จริงแต่มันเป็นประเด็นที่ที่ง่ายในม ห้า นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าอะไรครับ ดูโจทย์ก่อน กล่องใบหนึ่งบรรจุลูกบอลสามสีแดงสามเขียวสองขาวหนึ่ง สุ่มหยิบสองลูก เอาเอาแค่ประเด็นที่หนึ่งก่อน มีลูกบอลอยู่หกลูกสามสีหยิบมาสองลูก นะครับโจทย์ไม่บอกว่าหยิบพร้อมกันหรือเปล่าลูกจำไว้นะเรื่องความน่าจะเป็นถ้าไม่บอกว่าพร้อมกันไหมถือว่าพร้อมนะ เพราะการหยิบลูกบอลส่วนใหญ่ก็กำขึ้นมาเลยถ้าเอาสองลูกก็กำขึ้นมาเลยนะครับบางคนบอกอ่ะพี่แม็กหนูมือเล็กหยิบได้ทีละลูกคือในเรื่องนี้เขาไม่ได้มองว่ามือเล็กมือใหญ่ เขามองว่าถ้าไม่บอกว่าหยิบทีละลูกจะถือว่าพร้อมกันนะครับ เอาล่ะหยิบสองลูกพร้อมกันอ่ะลูกลองนึกภาพสิ ลูกล้วงลงไปในนี้แล้วหยิบมาสองลูกจะได้อะไรบ้าง โอ้เยอะแยะเลยนะ อาร์ หนึ่ง คู่ อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง คู่ อาร์ สาม จี หนึ่ง คู่เจอเต็มไปหมดเลย นะครับแต่ว่า อาร์ หนึ่ง คู่ อาร์ สอง แล้ว อาร์ สอง ไม่ต้องไปคู่ อาร์ หนึ่ง แล้วนะครับเพราะมันหยิบพร้อมอะไรหยิบพร้อมกันหยิบพร้อมกันเนี่ย มาเป็นคู่เนี่ยจะสลับที่ก็ถือว่า แบบเดียวกัน นะครับ แต่ถ้าลูกมานั่งแจกแจงก็ได้ครับแต่มันจะเสียเวลา ครูแบ็กเลยให้สูตรเลยครับม ห้า ครับ หยิบของพร้อมกันครับ จดไปเลยนะครับหยิบของพร้อมกัน สูตรการเลือกของอยู่ในม ห้า นะครับเรื่องการจัดหมู่หรือการเลือกของเขาเรียก combination นะครับ combination คือการจัดหมู่หรือการหยิบของขึ้นมาพร้อมๆกันว่าได้กี่แบบ สูตรมีสูตรว่า n เลือก r ครับ n เลือก r n ชิ้นเลือก r ชิ้นได้กี่วิธีนี่ฮะสูตรเป็นอย่างนี้ครับ อุ้ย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  n เลือก r ครับต่อไปนี้ลูกมีของ n ชิ้นเลือกมา r ชิ้นให้ใช้สูตรนี้ครับ n fact หารด้วย r fact n ลบ r fact นะครับ fact ก็คือไอ้เครื่องหมายตกใจเนี่ยฮะไอ้เครื่องหมายตกใจเนี่ยคือการ คูณถอยหลังนะครับคูณถอยหลังหก fact ก็หกคูณห้าคูณสี่ สาม สอง หนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะทีนี้ มีของหกชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้องการมาสอง สองลูกพร้อมกันก็คือหกเลือกสอง n เป็นหก r เป็นสองอ่ะพูดได้ง่าย หกเลือกสองก็เป็นหก fact หารด้วยสอง fact n ลบ r ก็คือหกลบสองได้สี่ fact สูตรนี้คือเอาไว้เลือกของโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ย้ำนะครับสูตรนี้จะใช้ได้ต้องเลือกของพร้อมกันเท่านั้นโอเคไหมครับพร้อมกันเท่านั้นนะย้ำนะฮะ เอาละ คราวนี้ถ้าลูกคิดเลขไม่ผิดจะได้สิบห้าแบบนะครับสรุปแล้วก็คือกำมันขึ้นมาฟึ่มได้สิบห้าแบบ มาเป็นคู่ๆโอเคไหมครับ จบประเด็นนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่โจทย์บอกว่า อยากจะได้ลูกบอลเนี่ย ลูกบอลอย่างสีแดงอย่างน้อยหนึ่งลูกนี่นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ ไอ้ที่เราเราหาเนี่ยเขาเรียก เอ็น เอส ก็คือผลทั้งหมด การหยิบสองลูกได้สิบห้าแบบแต่ในสิบห้าแบบนั้นมันมีคละต่างๆนานาอยู่แต่โจทย์ต้องการประเด็นนี้ฮะ นี่ฮะ ต้องการว่าเฮ้ย ถ้าต้องการสีแดงอย่างน้อยหนึ่งลูกอะ กี่วิธี E นี่คือเหตุการณ์ที่เขาสนใจนะครับ ถ้า S ก็คือผลทั้งหมด E เนี่ยคืออยากได้สีแดงอย่างน้อยหนึ่งลูก คำว่าสีแดงหนึ่งลูกหมายความว่าหยิบมาแล้วได้แดงลูกหนึ่งก็เอา ได้แดงสองลูกก็เอา ได้แดงสามลูกก็นับหมด การได้แดงหนึ่งลูกก็มีหลายแบบอีก เพราะมันมีแดงอยู่สามแดงอีก ไม่รู้แดงไหนนะครับ สรุปแล้วไอ้ที่เขาต้องการว่าได้แดงอย่างน้อยหนึ่งลูกเนี่ย ลูกก็ต้องไปนับมาว่าไอ้สิบห้าแบบนี้มีเหตุการณ์อย่างเงี้ยอยู่กี่อัน ซึ่ง คำว่าอย่างน้อยเนี่ยมันแปลว่า มีหลายหลายเคส เช่นอย่างน้อยหนึ่งลูกก็ได้สองลูกก็เอา ไอ้ลักษณะที่มีคำว่าอย่างน้อยเนี่ยครับครูแบ็คให้เทคนิคอย่างหนึ่งนะ ลูกนับมุมกลับจะดีกว่า มุมกลับคืออะไร ไอ้ที่เขาไม่เอาอะไร เช่นครูแบ็คบอกว่า ไม่เอาผู้ชาย ก็แปลว่าอ๋อก็แกต้องเอาผู้หญิงไงอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ชอบ เอ่อไม่เอาสิ่งนั้นก็ต้องเอาฝั่งตรงข้ามอะนะครับเพราะในเรื่องนี้มันมันจะต้องเอาด้านใดด้านหนึ่ง ในกรณีนี้ก็เหมือนกันครับ ได้แดงอย่างน้อยหนึ่งลูกคือสิ่งที่เขาต้องการ แล้วสิ่งที่เขาไม่ต้องการเลยครับ นี่ฮะ ไม่มีแดงเลยครับ ไม่มีสีแดงเลยคือสิ่งที่เขาไม่ต้องการ เพราะเขาต้องการคำว่าแดงอย่างน้อยหนึ่งลูก เพราะนั้นที่เขาไม่ต้องการก็คือไม่มีสีแดงเลย ซึ่งการที่ไม่มีสีแดงเลยมันมีแค่สามคู่เองนะ ก็คือ จี หนึ่ง คู่ จี สอง จี หนึ่ง คู่ ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็ จี สอง คู่ ดับเบิลยู หนึ่ง แค่นี้ ที่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีสีแดงเลย ในการหยิบมาครั้งละสองลูก บางคนบอกพี่แป๊กทำไมไม่เอา จี สอง คู่ จี หนึ่ง อย่าลืมนะมันหยิบพร้อมกันจะ จี หนึ่ง จี สอง หรือ จี สอง จี หนึ่ง เรานับเป็นแบบเดียวอย่าลืมนะครับหยิบพร้อมกันนี่ไม่ต้องสลับที่นะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกไปนับสิ่งที่ไม่ต้องการมันง่ายเลยเห็นไหมฮะ สามคู่จบเลย จบนี่ไม่ได้คำตอบนะครับจบในที่คือไอ้ที่ไม่เอาอ่ะสามแบบ แต่เราไม่ได้คิดในสิ่งที่เขาไม่เอานะเราอยากได้สิ่งที่เขาเอาแต่เราเราฉลาดเราคิดมุมกลับมันง่าย นะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่เอาสามแบบแปลว่าเขาเอาสิบสองแบบไงเพราะมันมีสิบห้าแบบ นี่เห็นไหมตรงนี้สำคัญมากเลยเนี่ยจากนี้มานี่เห็นไหมใครมีมุมมองที่ดีปุ๊บง่ายเลย สรุปสิ่งที่เขาต้องการมีอยู่สิบสองแบบครับเพราะเขาไม่ต้องการอยู่สามแบบ เวลาไม่ต้องการเขาใช้คำว่า e dat นะ dat แปลว่าไม่เอา นะครับ สรุปข้อนี้ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ครับ ความน่าจะเป็นสำหรับข้อนี้คือสิบสองในสิบห้าครับจบตัดเลขได้สี่ส่วนห้า โอเคไหมครับงั้นข้อนี้นะครับความรู้ที่ลูกได้ในครั้งที่หนึ่งคือ N ชิ้นเลือก R ชิ้นได้กี่แบบ แต่สูตรนี้จะต้องใช้สูตรเลือกของพร้อมอะไรพร้อมกันนะครับอันที่สองคือการหัดคิดมุมกลับบ้าง ถามว่าครูแป๊กจะรู้ได้ไงว่าฉันต้องคิดมุมกลับมีคำว่าอย่างน้อยอย่างมากพวกนี้ครับคิดอีกด้านหนึ่งจะง่ายกว่า โอเคไหมครับ เอาละตรงนี้จดให้เรียบร้อยนะหรือถ้าไม่ทันก็พอสไว้นะครับทีนี้ใครที่จดเสร็จแล้วเนี่ยครูแป๊กให้ความรู้เสริมข้างล่างอีกนิดหนึ่งฮะ เอาละ นี่ฮะ ไอ้เลือกของเนี่ยต่อไปลูกจะเจอบ่อย ลูกเจอบ่อยเดี๋ยวครูแป๊กอธิบายทีเดียวลูกค่อยจดแล้วกันนะ อ่ะต่อไปนี้นะครับถ้ามีการเลือกของนะให้ลูกจำกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไว้เลยนะ กรอบสี่เหลี่ยมนี้คือการคำนวณในการเลือกของ ทุกกรณีนะครับ ดูนี่แต่ว่าเป็นเป็นการเลือกของที่ไม่มีเงื่อนไขก่อนนะ คำว่าไม่มีเงื่อนไขคือมีเท่านั้นเอาเท่านี้เลยอ่ะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าอันนู้นเอาอันนี้ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเช่นมีสิบชิ้นเลือกสามชิ้นครับ ถ้ามีคนถามว่าพี่ๆมีของสิบชิ้นเลือกสามชิ้นได้กี่แบบเราต้องถามมันก่อน เอ็งเลือกพร้อมกันหรือเปล่าวะอ่าต้องถามอะไรอย่างนี้ก่อนถ้าเลือกพร้อมกันใช้ combination ม ห้า ครับ ซี เอ็น อาร์ เอ้ย N เลือก R เมื่อกี้ฮะใช้สูตรม ห้า นี่ครับ มีสิบชิ้นเลือกสามชิ้นก็สิบ fac มาจากคำว่าสิบชิ้น สาม fac มาจากคำว่าสามชิ้น เจ็ด fac มาจากสิบลบสาม ได้เจ็ดนี่คือสูตรม ห้า อย่าถามว่ามาจากไหนครับมันเป็นสูตรที่เขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันใช้ได้ครับดีกว่าไปนั่งจับเป็นเป็นคู่ๆฮะเสียเวลา นะครับนี่คือเลือกพร้อมกันใช้ combi สูตรอันนี้เขาเรียกสูตร combi นะ N เลือก R เนี่ยเขาเรียกสูตร combi นะครับ combination นะ แต่ถ้าหยิบทีละลูก ให้ใช้กฎการคูณตามลำดับ ใช้กฎการคูณตามลำดับถ้าหยิบทีละลูกซึ่งการหยิบทีละลูกก็มีสองแบบอีกใส่คืนกับไม่ใส่คืนครับ ถ้าหยิบแบบใส่คืนแปลว่าลูกมีโอกาสเท่าเดิมเพราะอะไรเพราะหยิบมาแล้วลูกก็ใส่กลับเข้าไป จำนวนลูกบอลก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงในการหยิบครั้งต่อไป ไอ้นี่ก็เหมือนกันหยิบลูกแรกมีโอกาสสิบวิธี หยิบครั้งที่สองก็ยังสิบวิธีเพราะอะไรเพราะลูกใส่กลับเข้าไปจำนวนลูกบอลก็ยังมีสิบอันให้เราเลือกอยู่ดีหยิบครั้งที่สามก็สิบวิธี ถามว่าทำไมต้องสิบสามครั้งพี่แป๊กก็เองเลือกสามลูกก็ต้องหยิบสามทีแล้วแต่ละทีก็มีโอกาสสิบแบบทั้งนั้นเลยเพราะเราใส่คืน แต่ถ้าไม่ใส่คืนจะเป็นสิบเก้าแปดเพราะอะไร เพราะการหยิบครั้งแรกมีโอกาสสิบวิธี ครั้งต่อไปจะเหลือแค่เก้าเพราะอีกลูกหนึ่งเราหยิบออกมาแล้วครั้งต่อไปก็จะเหลือแค่แปดเพราะเราหยิบออกมาแล้ว ตามลำดับสรุปแล้วการเลือกของมีสองกลุ่มใหญ่หยิบพร้อมกันใช้สูตรม ห้า หยิบทีละลูกดูว่าเคสไหนใช้กฎการคูณ โอเคไหมครับเอาละตรงนี้พอสแล้วจดไว้นะครับ โอเคนะครับถ้าลูกจดเสร็จแล้วครูแป๊กฝากการบ้านหนึ่งข้อเกี่ยวกับลูกบอลนะเดี๋ยวค่อยมาเฉลยให้นะครับลูกเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสองครับหน้ายี่สิบสองข้อยี่สิบสองเนี่ย homework เขียนหน่อยมหิดลปีห้าหนึ่ง ไปลองทำดูเอ่อลูกไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องความน่าจะเป็นนี่ครูแป๊กใส่โจทย์มหิดลไปเต็มเลยเพราะว่ามันนับสนุกดีบางคนบอกกูไม่เห็นหนุกเลยนะครับมันนับสนุกดีแต่ว่าครูแป๊กจะเฉลยให้เรื่อยๆนะเฉลยให้เรื่อยๆเพราะว่าวันนี้ก่อนคลิปนี้ตั้งใจจะสอนหัวข้อถัดไปด้วยคือตรีโกณนะครับส่วนความน่าจะเป็นก็จะแทรกในแต่ละคลิปนะครับเอาละ ทีนี้ลูกเปิดมาดูเรื่องถัดมาครับ เปิดมาหน้าที่สามสิบครับ อัตราส่วนตรีโกณครับ อัตราส่วนตรีโกณนะครับ โจทย์มีอยู่สี่แบบ สี่แบบ เดี๋ยววันนี้ในคลิปแรกเนี่ยนะครับ จะไม่พูดรายละเอียดหรือทฤษฎีก่อน ให้ลูกจดหน้านี้ให้เสร็จก่อน แล้วคลิปต่อไปครูแป๊กจะมาพร่างให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยลูกเอาอย่างนี้ครูแป๊กแบ่งเป็นสองท่อนนะ ท่อนนี้ก่อน ท่อนนี้เดี๋ยวลูกกดวาดภาพเขียนทุกอย่างให้เรียบร้อยตามที่ครูแป๊กเขียนนะ ลูกกดพอสก่อนแล้วก็จดครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งก็ครูแป๊กเลื่อนให้ลูกค่อยๆจดพอสเอาละอันนี้ลูกกดพอสแล้วจดก่อนอ่ะต่อมาครับ อันนี้อีกครึ่งหนึ่งอ่าอันนี้กดพอสแล้วก็จด กดพอสแล้วก็จดนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวครูแป๊กมาพูดคลิปหน้าดีกว่านะครับ อันนี้จดให้เรียบร้อยก่อน